ฮ่องกงเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ไม่ใช่ระลอก 2 เหมือนกับประเทศอื่นๆนะ อย่างฮ่องกงเกาะฮ่องกงนี่เขาบอกว่าเขามีการแพร่ระบาดเป็นระลอกที่ 4 แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องคุมเข้มในเรื่องของมาตรการหลาย
อืม
ๆ อย่าง อย่างร้านอาหารที่ไม่สามารถจะเปิดให้บริการนั่งทานในร้านได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องมีการนำมาตรการนี้มาบังคับใช้ในช่วงเวลานี้ด้วย แล้วในขณะเดียวกัน 6 กันยายนนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาจะต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติของฮ่องกง แต่ว่าผู้บริหารแคลรี่แลมบอกว่าไม่เหมาะที่จะให้มีการเลือกตั้งในเวลานี้
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยมีประมาณ 4 ล้าน4แสนคน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจในฐานะผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงค่ะ เลื่อนวันเลือกตั้งออกไปก่อน ปกป้องสุขภาพของชาวฮ่องกงต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง คือก่อนที่แคลรี่แลมจะออกมาประกาศเลื่อนวันเลือกตั้ง ทางสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติของฮ่องกง 22 คน เขาก็มีการออกแถลงการร่วมกันนะคะ บอกว่ารัฐบาลฮ่องกงเนี่ยฉวยโอกาสสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเลื่อนการลงคะแนนออกไป เพราะอย่างที่บอกไว้ว่าการเลือกตั้งตอนแรกกำหนดไว้ 6 กันยายน ซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ที่รัฐบาลจีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฮ่องกงฉบับใหม่ ที่กำหนดไว้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ละเมิดกฎหมายดังกล่าว จะถูกแบนไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งค่ะ
โดยทางค่ะ
ขณะที่ ผู้สมัครฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย 12 คน ซึ่งรวมถึงโจชัว วองแกนนำคนสำคัญ ถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าเขาไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญของฮ่องกง และการปฏิญาณตนภักดีต่อรัฐบาลจีนและฮ่องกงค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ฮ่องกงมีประชากร 7,500,000 คนกำลังเผชิญกับการระบาดโควิด -19 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา 3 ระลอก 4 แล้วเนี่ยนะคะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมประมาณ 3,200 คน มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุระดับ 100 คนติดต่อกันมากกว่า 10 วันแล้ว สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกก็คือผู้ป่วยรายใหม่หลายรายไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของเชื้อโรคได้ขณะที่นางแลมค่ะเตือนว่าฮ่องกงเสี่ยงจะเผชิญการระบาดครั้งใหม่การเลือกตั้งนั้นเสี่ยงที่จะมีการรวมตัวกันของคนหมู่มากเพราะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากถึง 4,400,000 คนค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ระบบรักษาพยาบาลของฮ่องกงนี่ก็กำลังจะรับมือการระบาดของโควิด -19 ไม่ไหวแล้วนะคะ เตียงแยกรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลรัฐของฮ่องกงที่มีอยู่ทั้งหมด 1,200 เตียงเนี่ย ตอนนี้รับผู้ป่วยเต็มหมดทุกเตียงแล้วล่ะ ทำให้รัฐบาลกลางจีน ประกาศที่จะให้การสนับสนุนที่จำเป็นทุกอย่างให้กับฮ่องกง โดยจะช่วยสร้างโรงพยาบาลชั่วคราวที่เอเชียเวิลด์เอ็กซ์โปนะคะ ขณะที่ทางการฮ่องกงก็ออกมาตรการคุมเข้มที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดมา เช่น ห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหาร ห้ามรวมกลุ่มกันเกิน 2 คน และประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะทุกแห่ง อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของการบังคับใช้กฎที่เข้มขึ้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ